สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับทีมงานแหนบสามมิตรพบลูกค้านะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ศูนย์แหนบวังมะนาวนะครับผมหรือว่าที่รู้จักในนามเอ๋เพาลอยนะครับผมอยู่วันดูวันนี้เรามาดูกันว่าทางศูนย์แหนบวังมะนาวมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการบริการด้านไหนบ้างอ่าในเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมแหนบนะครับผมเราเข้าไปดูกันนะครับ สวัสดีครับพี่โดง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าอันนี้นะครับผมอันนี้พี่โด่งนายช่างใหญ่ประจำศูนย์แหนบวังมะนาวนะครับผม ก็วันนี้ทางสามมิตรก็มาเยี่ยมเยียนอีกครั้งหนึ่ง วันนี้อยากจะมาขอคำแนะนำขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเสริมแหนบหน่อยว่าปัจจุบันเนี่ย มีการเสริมแหนบกันแบบไหนบ้าง ปกติทางร้านตอนนี้นี่เสริมแหนบแบบไหนบ้างครับ
ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าพี่ว่าลูกค้าอยากจะเสริมบรรทุกสองตันสามตันสี่ตันหรือเลยสี่ตันไปก็ห้าตันไปเลย
อืมเราเราก็มีบริการทุกทุก step เลยก็คือแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเลย
มี ครับผม
อืมแล้วอันนี้อันนี้นี่คือเตรียมเตรียมส่งเหรอครับหรือว่ากำลังรอใส่
อันนี้คือของลูกค้าพี่เตรียมส่งให้ลูกค้า
อ๋อ
ลูกค้าสั่งไว้
จัดแบบนี้อันนี้นี่ทุกกี่ตันนะครับบรรทุกกี่ตันครับแบบนี้
ถ้าอย่างนี้ก็สามตันพี่
อืม
สามตันสามตันห้าได้อยู่
แล้วปัจจุบันนี้ส่วนส่วนใหญ่เลยหลักๆเขาเสริมกันกี่ตันนะครับที่ว่าใช้งานกันบ่อยๆเยอะๆเลยที่เป็นที่นิยมตอนนี้
ก็มีสองถึงสามตันแล้วก็สี่ถึงห้าตัน
อืม ก็ จำนวนแผ่นก็แตกต่างกันไปแล้วแต่จำนวนตันที่ทุบใช่อย่างนี้
ครับผม หรือถ้าอย่างสองสองถึงสามตัน
ครับ
เราก็จะเสริมให้ลูกค้าประมาณสามถึงสี่แผ่น
อืม ถ้าเกิดขยับขึ้นมาหน่อยอันนี้ผมเห็นใส่สี่แผ่นอันนี้จะเป็นแบบหนาแหนบหนาพิเศษ
อ่าอันนี้เป็นเป็นยี่สิบมิลครับผม
อืมตอนนี้กำลังได้รับความนิยมครับก็คือเหมือนแตกต่างจากเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนคือแรกๆจะสิบสองมิล อ่าปัจจุบันก็เป็น
ก็มี
ยี่สิบมิลกันแล้ว
ยี่สิบมิลกันแล้ว
อืม แล้วอ่า อย่างเคยเห็นได้ยินคำพูดที่ว่าสายย่อสายย่ออันนี้เป็นเป็นยังไงครับที่เขาเสริมกัน
สายย่อต้องตัวนู้นเลยพี่
อ๋อ โหใหญ่มาก
สายย่อต้องตัวตัวนี้เป็นแหนบสิบล้อพี่
อันนี้เป็นแหนบอะไรครับเนี่ย อ๋อแล้วอันนี้รับได้กี่ตันครับที่เป็น step step นี้
ถ้า step นี้นะพี่ห้าตัน
ห้าตัน
ห้าตันนี่สบายเลยพี่
แล้ว มันใหญ่อย่างนี้มันต้องทำอย่างอื่นเพิ่มใช่ไหมครับที่ในช่วงล่าง
อันนี้ในกรณีสายย่อใช่ไหม
อ่าครับ
อ่าก็ต้องมีการใส่กล่องโหลดเข้าไปเปลี่ยนตรงเต็งให้สั้นลง
อืม
แล้วก็เจาะ หูแหนบ
อืมเพื่อทำให้มันเตี้ยแล้วก็รับน้ำหนักได้ด้วย
ครับผม
โดยที่ล้อจะได้ไม่ติดซุ้มกันนะนะครับอืม แล้วอ่า พอดีวันนี้ทางสามมิตรก็มาเนี่ยก็สงสัยว่า ทำไมทางร้านถึงเลือกใช้ของแหนบของสามมิตร
ก็เป็นที่นิยมของลูกค้าลูกค้ามาก็ถาม
อืม
ถามว่าพี่มีแหนบสามมิตรไหมอะไรเพราะว่าเราเราก็ขายของสามมิตรอยู่แล้วเนี่ยอ่าเขาเห็นป้ายอะไรเขาก็
ครับ คือลูกค้า
รู้จักกันลูกค้า
ลูกค้ารู้จักเป็นนิยมของลูกค้าอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของอ่าความโดดเด่นจริงๆแล้วถ้าเกิดของแหนบของสามมิตรกับแหนบยี่ห้ออื่นในตลาดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับ ที่พอจะ
สามมิตร ใช้แล้วแข็งแกร่งทนทาน ยืดหยุ่นได้ดี
อืมไม่ล้าง่าย
ไม่ล้างง่าย ไม่หักง่าย แล้วก็เขาทำมาแบบตรงรุ่นเลยพี่แบบเราไม่ต้องมาดัดมาแปลงอะไรเลย
อ่าครับของสามมิตรจะมีมีหลากหลายรุ่นนะนะมีมีแบบ มีสเปคที่ตรงรุ่นใครรุ่นมัน
ใช่ มีสเปคอ่ามีสเปคหลายรุ่นเราอยากได้รุ่นไหนเราก็
ประกอบและติดตั้งง่าย
ประกอบและติดตั้งง่ายเลยพี่
แล้วตั้งแต่ติดตั้งแหนบของสามมิตรมานี่ทางอู่เคยมีปัญหาเรื่อง คุณภาพเรื่องอะไรไหมครับตั้งแต่ทำมานี่
ไม่มีเลยพี่เพราะแหนบเขาทำแบบเป๊ะเลย
อืม
ตรงรุ่นเลย
ครับ
ติดตั้งง่าย
ครับก็ทางนี้อยากให้ทางพี่โด่งฝากถึงการบริการของศูนย์แหนบวังมะนาวหน่อยครับผมว่ามีการบริการด้านไหนบ้างครับเชิญนะครับ
ครับผมเสริมแหนบวังมะนาวเราก็รับเสริมแหนบ กระบะบรรทุกหนัก ช่วงล่างโช้คอัพ แล้วก็มีบริการล้อแม็กบรรทุกยางบรรทุก หรือติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook TikTok ที่ศูนย์แหนบวังมะนาวครับผม
อ๋อมี TikTok ด้วย
ครับ
<laughs> โอเคครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ